สวัสดีครับพ่อพี่น้อง FC ทุกท่านครับ
สวัสดีค่ะ
ว่าอยู่ในประเทศหรือต่างประเทศขอต้อนรับเข้าสู่ช่องจอนันท่องเก็บเห็ดครับขอบคุณครับที่เข้ามารับชม วันนี้ก็เป็นช่วงสายๆของวันที่สิบเจ็ดเดือนมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ เป็นอาถรมไปเนาะครับพ่อพี่น้องวันนี้จอนันท่องจะมาไอ้ ว่างเชื่อเห็ดที่ต้นยางหน้าครับก็ขอกราบหัวใจ FC ทุกท่านเด้อครับที่บ่ทิม บ่ป้าจอยนนทองครับพร้อมให้กำลังใจเสมอมาครับ นี่จอยนนทองจะว่างเชื่อเห็ดให้เพื่อนพี่น้องได้เบิ่งครับ คือเขาออกเอาออกห่างจากต้นนี่ประมาณยี่สิบเซนครับเพื่อนพี่น้อง ความลึกก็ให้มันได้ยี่สิบเซนคือกันนะใส่กันไหนครับเบิ่งเด้อครับ จนทองจะใส่เสียมนำด้วยครับหมวดนี้ครับสุกเขียวบ่ได้ใส่เสียมครับ คือห่างจากไอ้ ต้นไม้นี่คืบหนึ่งครับแล้วก็จากดินขึ้นมาก็คืบหนึ่งครับคืบกว่านี่ครับ บานในขั้นตอนต่อไปครับ เราจะได้ใส่เสื้อได้ครับบานนี้ เสื้อเฮ็ดนี่ ที่เพิ่น ถ้าเป็นสีดำแสดงว่ามันเสียเด้อครับนี่ เสื้อนี่จะต้องเฮ็ดเสื้อเฮ็ดรวมเด้อครับนี่มีทั้งไปไปเฮ็ดผอหุ่นไปหอดเฮ็ดปวกครับ เอาใส่จังสีครับนี่ ขุดใส่จังสีนี่เพิ่นค่อนข้างที่จะเปลืองเด้อครับให้พี่น้อง บอกว่าคือหยอดใส่แน่อันนั้นครับ เมื่อคือห่อหยอดใส่ในถุงครับ นี่ครับลักษณะนี้ครับ ความหมายคือห่อขุดเลิกนี่บ่แม่นหยังหรอกครับ เพื่อจะให้เสื้อเฮ็ดเพิ่นบ่เจอความร้อนเพิ่นก็สิบ่ตายนะครับ ขั้นตอนต่อไปครับบัดนี้ ขั้นตอนต่อไปครับคือเราใส่ขี้งัวขี้ควายนี่นะครับ ขี้ไปเป็นขี้ควายแห้งเด้อครับขี้ควายแห้งครับ เทลงไปเลยครับ มันได้อ้อมๆเลยครับใส่อ้อมเงาครับ เฮ็ดจังสี่ทุกต้นครับ แล้วก็ เฮ็ดแบบนี้นี่ มีคนได้ผลแล้วครับเพราะว่าเพิ่นต้นใหม่เพิ่นปลูกได้ประมาณ ปีสองปีเพิ่นจึงค่อยได้ใส่นะครับ คือจอต้นทองนี่ทั้งปลูกทั้งใส่ครับว่ามันเห็นผลผลยาก บ้านนี้ก็ เฮ็ดแบบนี้แล้ว ผมครับบ้านนี้ ผมครับ ผมดีๆนะครับยังไงมัน เสื้อเฮ็ดเห่านี่เจอความห่อนได้เด้อครับ เพราะอยากมันตายครับ พอซ้ำหากต้นใหม่จะยังขึ้นมาได้นะครับ ถมเป็นในลักษณะนี้แหละครับพี่น้องบ้านกะ น้ำหดครับ หดไปเลยนะครับ เฮ็ดในลักษณะนี้ สองถึงสี่ปีครับเห็ดจะเกิด ถ้าผู้ใดเฮ็ดเสื้อเห็ดกะเจ้าหน้าที่ขอแนะนำให้เป็นเสื้อเห็ดรวมเด้อครับ ไม่ใช่หรอกครับว่าเห็ดละโงกนี่ตลาดต้องการและคนก็ต้องการหลาย แต่ว่าขันแม่นเห็ดละโงกเศร้าเกิดเฮาจะเก็บเห็ดหยังครับ ให้เฮาคิดไว้ในลักษณะนี้นะครับ เพราะว่าเห็ดทุกชนิดนี่เกิดบ่พร้อมกันครับ เพราะว่าเฮาจะได้เก็บเห็ดกินตลอดนะครับ และอีกอย่างจอยทองเห็ด สวนเห็ดนี่ เห็ดมันคือบ้านเขาครับปลูกแซมใน สวนยางพารานี่นะครับสังเกตเมื่อกี้แล้วครับนี่ ยังมาเพิ่นเห็นเนี่ยใครมาเพิ่นเห็นเนี่ย เป็นแซมในร่องยางพาราครับ การที่จะปรับ ไอ้จุลินทรีย์ในดินให้มันเป็นธรรมชาติได้ก็ค่อนข้างที่จะใส่เวลาแน่นะครับแต่ว่าขาดมันเกิดได้ผลมากก็ถือว่าคุ้มนะครับ อย่าลืมนะครับเพชรจังสี่ ทุกช็อต ถามมา เจ้าหน้าที่การันตีได้ได้บ่แต่ว่าเอาไปเฮ็ดให้เอื้อยเพิ่นนั่นมันเกิดแล้วครับแต่ของเจ้าหน้าที่ก็ ยังบ่ทันเกิดเพราะว่าหยัง ของเอื้อยเพิ่นนั่น คือเพิ่นปลูกต้นไม้นี่ใหญ่เท่าแขนแหละครับ จังค่อยได้ใส่นะครับ ที่เจ้าหน้าที่บัดทั้งใส่ทั้งปลูกจังซี่ แต่ก็ น่าจะได้ผลอยู่ดอกครับ คือต้นยางนาที่จอยต้นทอง ตั้งแต่รุ่นนี้แหละครับบ่ได้ใหญ่หรอกครับ มาดุนว่าเพิ่นจะเกิดบ่ครับ แต่คิดว่าน่าจะ บ่เกินสี่ปีครับสองถึงสี่ปีครับเฮ็ดเกิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ ถามว่า ซุ่มที่เฮาใส่เมื่อปีที่แล้วนั้น ต้นทั้งต้นสูงครับล่าขึ้นบ่ขึ้นครับขึ้นแล้ว มีล่าแลนให้เฮาเห็นแหละแต่ว่าเฮ็ดยังบ่ทันเกิดอยู่ครับ ก็น่าจะเป็นคือจอนั้นทองบ่แล้วเพราะว่าจอนั้นทองทั้งปลูกทั้งใส่เสื้อเฮ็ดครับ ถ้าได้ยอดใส่ถุงก็น่าจะ ได้ผลดีกว่าก็บ่รู้คือกันครับบ่ทันลองมึงอยู่ครับ แต่ปีนี้จะลองๆเอามาใส่ในถุงดำลองๆเบิ่งอยู่หรอกครับต้นยางน่าจะมาเช็ดเชื้อเฮ็ดลองหยอดเบิ่ง ว่าเป็นจังไดแต่ถามว่าปีที่แล้วนี่เฮ็ดเกิดบ่อยู่ในป่าต้นป่ายางนาที่จอยทองเฮ็ดตัวแรก เกิดเฮ็ดปวกตาบครับ เฮ็ดแนวอื่นยังบ่ทันเกิดอยู่ครับ คือยางหน้ารุ่นนี้คือที่กำลังใส่เสื้อเฮ็ดเป็นยางหน้ารุ่นที่สองครับพ่อพี่น้องรุ่นแรกเดี๋ยว มือตัดหญ้านั้นจะอัปเดตให้พ่อพี่น้องได้เบิ่งครับ จะได้กับฝากติดตามไปเรื่อยนำนี้เด้อครับ เพราะว่ามีผู้เฮ็ดนำท่านตามกับหลายคนอยู่ครับเห็นแชทมาหามามาถามอยู่ว่าเพิ่นเพิ่นได้ผลแล้วก็มีนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอยุติไว้เพียงเท่านี้ครับพ่อพี่น้อง สุดท้ายนี้ก็ขออวยพรให้พ่อพี่น้องจงพบแต่ความสุขความเจริญถ้าทำให้ทุกข์ขอให้หายจากทุกข์ถ้าทำให้สุขให้มีสุขยิ่งขึ้นไปปรารถนาสิ่งใดขอได้สมมาตรปรารถนาครับด้วยกันทั่วหน้าอโรคยาปรามาลาภาความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐจงบังเกิดแก่พ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุขคนครับกราบสวัสดีครับ ขอคลิปหน้าครับ